ข่าวอั่นมีมีมีแต่ข่าวอันนั้น ข่าวอันนั้นก็มาแรงเด้อ ข่าวดาราตาย ป๊าดว่ะ ดาราตายนะช่วง อันหยังบุชื่อว่าหยังบุ อ๋อม อรรคพันธ์ ตาย โรคมะเร็ง ตายโดนแล้ว หว่างสองสามมื้อ ดาราเขาเจ้ามา งานศพหลายคือ ก็ว่าแม่นเบิดแหล้ว <laughs> ดารา อ๋อม อรรคพันธ์ อยู่วัดอิหยังบุเขาเจ้า วัดอยู่ในกรุงเทพนั่นล่ะ ดารามาแตกอีหลีอยู่ อายุส่ำกันกับข้อย ข้อยก็สามสิบเก้าปีเด้อ แต่หน้าตาข้อยยังอ่อนอยู่ <laughs> ส่ำกันกับข้อยเลย สามสิบเก้าปี ของข้อยตอนนี้ก็สามสิบเก้าปี ส่ำกันกับข้อยสิว่า ปีหน้าพู้นข้อยจั่งสี่สิบ เมษาสิบห้าเมษาสี่สิบ เลาเป็นโรคมะเร็ง ระยะที่สาม โอ้ คันคันระยะสุดท้ายนี่รักษาบ่ได้เลย คันคันระยะหนึ่งระยะสองนี่ รักษาหาย จักมะเร็งอยู่ไสบ่รู้มัน มะเร็งในอยู่หัวใจบ่ มะเร็งโรคหัวใจ รุ่นเดียวกันกับข้อย สามสิบเก้าปี <laughs> เกิดสามสิบเก้า เกิด พ.ศ. ยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกิดเดียวกัน บั่งใดนี่อั่น ผู้กำกับแม่นบ่บัด ผู้กำกับ อั่น หนังสงครามตาย ผู้เฒ่านะตาย หนังสงคราม บัดนี้ก็มาอันนี้ล่ะ ดาราวัยรุ่น ดาราช่องเจ็ด ดารา ดารานักแสดง เขาเขาก็เอาไว้อยู่ประมาณสี่ห้ามื้อ เจ้าของงาน สี่ห้ามื้อแล้วก็เผาเลยนะ เผาฝัง เผาแหล้ว จักอยู่วัดใดบ่รู้เพิ่นว่า วัดเทพศิรินทร วัดเทพศิรินทร <laughs> จักอยู่ไสวัดเทพ ฌาปนกิจศพ วัดเทพศิรินทร์ แกก็แกก็มีเมียแล้วนะ เมียเมียเป็นเป็นลูกครึ่งบ่ฝรั่ง จักลูกนี่บ่รู้คือกันว่ามีลูกนำกันบ่ มีลูกมีเมียเป็นฝรั่ง บ่แม่นคนไทย เมียเป็นฝรั่งซิวะ อุ้ยหิวข้าวเว้ย วินหัว ข้าวบ่ได้กินนี่วินหัว ปวดหัวเทิงวิน ปวดหัวมุมๆเทิงวินแหน่ สิ สิให้มันวินคักคักเลย วินจนหัวหมุนเลย เอาจนหัวหมุนโลด เอาจนลุกขึ้นบ่ได้เลยนะย่างบ่ได้เลย หิวข้าวเดะ กินยาหลายยาทำงานหนักนะ กินยาหลายทำงานหนัก มันหิวข้าวแล้ว ยาหลังอาหารบ่บัดนี้ คันยาก่อนอาหารนี่มันมันมันสิบ่แรงเดะ ท้องไส้ปกตินะ อันนี้หมอเพิ่นว่ายาหลังอาหารมันก็ก็เลยแรง กินข้าวก่อนหลังอาหาร มันก็เลยเฮ็ดให้ท้องไส้บุบ คล้ายๆกับแต่ขนาดกินข้าวแล้ว ยังยังท้องไส้ยังบ่มีข้าวสิ ข้าวมันก็บ่มี ยามันแรง